เรื่องร้อนฉ่า มีข่าวลือสะพัดว่ามีนักการเมืองถึง 7 คนอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนน่าติดตามใช่ไหมล่ะครับพลตำรวจโทรุทธพลรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมออกมายืนยันแล้วว่ากำลังตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้นแม้ว่าการตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงนักการเมืองทั้ง 7 คนก็ตามที แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เพราะมีนักการเมืองอีกรายชื่อหนึ่งคือ ช.ที่กำลังอยู่ในความสนใจอย่างมาก ทางกระทรวงยุติธรรมเตรียมประสานงานกับตำรวจภูธรภาค 9 และตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนักการเมืองท่านนี้ พลตำรวจโทรุทธพลเผยว่าแม้ยังไม่ชัดเจนว่านักการเมืองทั้ง 7 คนมีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือไม่แต่ทางกระทรวงก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกำลังเร่งตรวจสอบเส้นทางการเงินและข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดท่านนายกเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์อย่างเด็ดขาด นอกจากนี้พลตำรวจโทรุทธพลยังได้กล่าวถึงการหารือกับเอกอัครราชทูตจีนซึ่งให้ความสำคัญกับการประสานความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอีกด้วย คำถามที่น่าคิดคุณคิดว่าการตรวจสอบเรื่องนี้จะนำไปสู่การเปิดโปงความจริงอะไรบ้าง และคุณคิดว่าการปราบปรามสแกมเมอร์มีความสำคัญอย่างไรต่อสังคมไทยมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ